สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ อาจารย์จะเปิดดวงชาวพิจิกคนมีคู่ก่อนนะคะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกคนมีคู่ค่ะ เรามาดูนะคะว่าเดือนธันวาคม อดีตปัจจุบันอนาคตอันจะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักชาวพิจิกคนมีคู่นะคะท่านจะได้พลังงานไพ่อะไรนะคะไพ่สแกนดวงท่านออกมาแล้วนะคะ ได้ไพ่สิบถ้วยเลยค่ะไพ่สวยนะคะ แล้วก็ห้าไม้เท้าค่ะ พลังงานใบถัดไปนะคะได้ไพ่ แปดดาบนะคะ อ่าใบที่สี่ค่ะท่านได้ไพ่เก้าดาบ ใบที่ห้าค่ะท่านได้ไพ่ดีวิล ใบที่หกค่ะท่านได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ ใบที่เจ็ดค่ะท่านได้ไพ่ Justice ค่ะ ใบที่แปดค่ะท่านได้ไพ่อัศวินเหรียญ ใบที่เก้าค่ะท่านได้ไพ่สิบไม้ตำแหน่งใจด้วยนะคะความผูกพันนะคะใบที่สิบใบสรุปท่านได้ไพ่สามเหรียญ ค่ะเรามาประเมินภาพรวมของดวงนะคะตำแหน่งที่เป็นประเด็นปัญหาก็คือตำแหน่ง คู่ครองคนรักก็คือตำแหน่งที่สี่ ได้ไพ่เก้าดาบนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่เจ็ด ขยายด้วยดีวิลก็เป็นตำแหน่งปัญหาในแง่ของ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีปัญหามือที่สามรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามานะคะเก้าดาบเก้าถ้วยนะคะสามเหรียญอ่าดีวิลมันเป็นพลังงานเหมือนกับ เขาเรียกว่าคู่กรรมนะคะคู่กรรมที่ทำให้ ไม่สามารถที่จะปลดล็อกตัวเองได้ทั้งที่ชาวพิจิกพยายามแล้วนะคะไพ่แปดดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่กำลังตัดเชือก อ่าที่มัดแขนตัวเองเนี่ยมัดมือตัวเองเข้ากับต้นไม้เนี่ยชาวพิจิกกำลังพยายามที่จะปลดล็อก ตัวเองกับสิ่งนี้อยู่นะคะพยายามอยู่แต่ก็เหมือนกับ ความพยายามนั้นจะล้มเหลวนะคะอาจารย์มองนะเพราะลึกๆในใจของพิจิก ก็ยังรักคนนี้อยู่มากมายนะคะต่อให้เขาอาจจะทำให้ท่าน เจ็บปวดทรมานใจก้าวดาบนะคะ แต่ด้วยเขาเรียกว่าบุญกรรมมันยังไม่หมดต่อกันน่ะอาจารย์มองว่าเดือนนี้ทั้งเดือน ชาวพิจิกก็ไม่สามารถที่จะปลดล็อกตัวเองได้นะคะในที่สุดแล้ว คนรักเนี่ยนะคะขึ้นอัศวินเหรียญเนี่ยอาจารย์มองยังไงเขาก็กลับมาง้อคุณแล้วคุณก็จะใจอ่อนนะคะเพราะว่าตำแหน่งใจคุณเป็นไพ่สิบไม้เนี่ยมันแปลว่าความผูกพันนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าพยายามที่จะ หลีกหนีนะคะแต่มันแพ้ใจตัวเองอะ่ะคุณแพ้ใจตัวเองคุณยังรักเขาอยู่ในที่สุดแล้วคุณก็ ยอมที่จะเหมือนกับ ไปต่อกับความสัมพันธ์แบบ รักซ้อนอยู่นะอาจารย์มองนะเนี่ยมันเหมือนคุณยังให้โอกาสเขาแหละว่าเอออาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะในปัญหาความวุ่นวายห้าไม้เท้าที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยนะคะให้เขากลับมารักคุณแล้วก็มีคุณ เป็นอ่า เขาเรียกว่า คู่แท้นะคะไพ่สิบถ้วยนั่นคือชาวพิจิกยังคาดหวังในสิ่งนี้ก็เลยยังให้โอกาสคนคนนี้เพราะ เรารักเขาแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ปลดปล่อยอ่าตัวเราเองอะจากความสัมพันธ์ นี้ได้เหมือนเป็นทาสรักก็ได้นะไพ่ดีวิลอะนะฮะอาจารย์มองประมาณนั้นนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูใจของคนคนนี้ลึกๆแล้วคนคนนี้ที่ชาวพิจิก อ่าดิวอยู่พัวพันอยู่เนี่ยลึกๆเขาจริงใจหรือรัก ชาวพิจิกจริงไหมนะคะ เราอยากรู้หัวใจคนคนนี้จังเลยนะคะ คนคนนี้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญเขาอาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ The Fool เขาเป็นคนที่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเขาเป็นคนรักอิสระรักตัวเขาเองมากนะคะ ไพ่สองเหรียญเขาก็เหมือนกับลังเลใจนะคะลึกๆแล้วเขาก็ ไม่เข้าใจตัวเขาเองว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรอยู่ทั้งรัก อีกใจหนึ่งก็อยากเป็นอิสระอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากปล่อยคุณไปนะคะนั่นคือใจเขานะคะ Chariot เขาก็ยังที่อยากที่จะ เหมือนกับมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่นะคะแต่เขาไม่ต้องการให้คุณมา control หรือควบคุมชีวิตเขานะคะเพราะเขาเป็น The Fool นะคะถ้าคุณไม่เขาเรียกว่า จี้เขาจนเกินไปอ่ะหรือเราไม่กำหนดกฎเกณฑ์ให้เขาจนเกินไปคุณสองคนจะอยู่ได้สบายนะคะคนคนนี้เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความรักอิสระสูงนะคะ ถามว่าเขารักคุณไหมเขาก็รักแต่เขาก็ไม่ชอบให้ใครมาแบบขีดเส้นชีวิตเขานั่นเองนี่คือความรู้สึกของเขานะเขายังอยาก ท่องเที่ยวอยากละล้าไปเรื่อยๆอยู่แต่เขาก็ยังอยากกลับมาหาคุณไม่อยากสูญเสียคุณไปแต่ก็ไม่ต้องการข้อผูกมัดอะไรที่มากมายนี่คือ คนคนนี้ที่เขารู้สึกณตอนนี้เดือนนี้ธันวาคมนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ว่าตกลงแล้วคุณสองคนจะเป็นยังไงกันต่อในเมื่อคนคนนี้เขาก็ยังรักอิสระแบบนี้นะคะชาวพิจิกจะยอมไหมหรือจะยังไงเมื่อกี้ไพ่ก็อ่านอยู่แล้วว่าว่ายอมนะไพ่อ่านอยู่แล้วล่ะว่ายอมแต่เราอยากดูอีกครั้งนะคะสรุปแล้วเป็นยังไงไพ่ แปดถ้วยค่ะ ไพ่สิบเหรียญค่ะ ไพ่เก้าเหรียญค่ะ ไพ่ สี่เหรียญ อืมอาจารย์มองจากหน้าไพ่ที่ขึ้นแบบนี้มันแปลว่าอยู่ในภาวะ จำยอม หมายเลขสิบขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิบเหรียญหรือสิบถ้วยความหมายคล้ายกันคือ Family คือความรักที่จริงใจที่ ชาวพิจิกมีให้คนคนนี้มากมายต่อให้แปด แปดเหรียญโทษทีอาจารย์อ่านเป็นแปดถ้วยหรือเปล่าเมื่อกี้แปดเหรียญเนี่ยนะคะ มันเป็นลักษณะของการปล่อยโคมไฟนะคะขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะอาจารย์มองว่าเหมือน ชาวพิจิกเองก็พยายามที่จะทำใจเก้าเหรียญพยายามที่อยู่ด้วยตัวเองให้ได้ พยายามที่จะรู้แล้วว่าคนนี้รักอิสระไม่ชอบบังคับ คุณก็พยายามที่จะทำตามใจเขาอะอาจารย์มองต่อให้คุณจะรู้สึกเหงาเศร้าใจ ทั้งทั้งที่เราต้องการให้เขาอยู่ใกล้ชิดเทคแคร์ดูแลเรา มีแค่เรากับเขาเท่านั้นแต่บางครั้งเราไปกำหนด บทบาทตรงจุดนั้นของเขาไม่ได้ชาวพิจิกก็เลยอยู่ในภาวะจำใจจำยอมที่จะ เหมือนอาจารย์มองอ่ะมันยังเป็นหนี้กรรมกันอยู่ความรักยังไม่สามารถที่จะ เคลียร์ อะไรได้ง่ายๆนะคะมันก็อาจจะยังต้องอยู่แบบนี้ขออีกใบสุดท้ายค่ะ ไพ่พระสังฆราชนะคะก็คือการให้อภัยนะคะ การให้อภัยการอยู่แบบ มีเหตุมีผลอยู่แบบ เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพอะไรประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่ ชาวพิจิก จะปฏิบัติตัวเองกับคนคนนี้แบบนี้นะคะแล้วคุณก็จะอยู่กัน รอดตลอดไปไพ่บอกประมาณนี้นะคะโอเคค่ะขอคนโสดชาวพิจิกค่ะ คนโสดเดือนธันวาคมนะคะคุณได้ไพ่ ห้าถ้วย ห้าถ้วยอาจจะเป็นอดีตที่ล้มเหลวผิดหวังคุณเพิ่งผ่านความ เสียใจมานะคะห้าถ้วยหกดาบนะคะคุณไพ่พระสังฆราชคุณกลับมารักตัวเองมีเหตุมีผล เข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นคนโสดนะคะ คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น ไพ่สองดาบคุณพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาคุณเข้มแข็งคุณไม่อ่อนแออีกต่อไปนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าต่อให้มันมีปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็จะใช้เหตุและผลในการแก้ไขปัญหาเหมือน ชายคนนี้กำลังทำหุ่นไล่กาเพราะว่าอีกามา กินข้าวกินพืชพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกลงไปก็เหมือนความรักละค่ะอ่า มีผูกก็ต้องมีแก้ได้อะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์มองว่าคนโสดกำลังที่จะ เข้าสู่เขาเรียกว่าความเป็นจริงของชีวิตสัจธรรมของชีวิตคุณจะเข้มแข็งมากๆเป็นไพ่อ่า Emperor แล้วก็ Lover คุณจะเจอคนรักที่ ถูกใจในที่สุดแล้วเมื่อคุณผ่านเหตุการณ์ที่มันเจ็บปวดใจมาทรมานใจมาแล้วคุณ ได้ประสบการณ์ชีวิตที่ ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น รักตัวเองมากขึ้นในที่สุดแล้วเมื่อเรารักตัวเองเรา โฟกัสกับการงานกับความก้าวหน้าของชีวิตนะคะชาวพิจิกคนโสดก็จะประสบความสำเร็จโดยที่เมื่อคนเราเห็นคุณค่าตัวตัวเองเนี่ยคนอื่นก็จะเห็นคุณค่าเราด้วยนะคะในที่สุดแล้วอาจารย์มองว่าจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของชาวพิจิกนะคะและก็ให้ความรักกับชาวพิจิกได้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนหรือ Emperor ชาวราศีเมษหรือเป็นพวก ชาวต่างชาติหรือคนละจังหวัดหรือเป็นพวกวิศวกรช่างทหารตำรวจ อ่าเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับรถก็ได้เกี่ยวข้องกับโลจิสติกขนส่งอะไรประมาณนี้ เกี่ยวข้องกับสถานทูตอะไรก็ว่าไปเนี่ยจะเข้ามาแบบนี้นะคะสำหรับคนโสดพิจิกก็ขอให้สมหวังนะคะค่ะอาจารย์ขอไพ่ปิด ด้วยไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่นางฟ้า Romance Angel นะคะว่ายังไงนะคะไพ่บอก Children นะคะ Children ก็เหมือนกับ มิตรภาพที่ดีก็ได้การเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆอีกครั้งก็ได้ very soon เร็วๆนี้นะคะคุณก็จะเข้าใจกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นคุณมองพลังของความรักนะคะ stay optimistic about your love life เหมือนกับเราเข้าใจชีวิตนั่นแหละชีวิตรักเส้นทางแห่งความรักมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปมันย่อมมีอุปสรรค ขวากหนามแต่ชาวพิจิกก็จะฝ่าฟันและประสบความสำเร็จ ได้ในที่สุดเจอคนที่ถูกใจ และรักคุณอย่างแท้จริงขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ